สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลหน้าช่องแบบนี้แน่นอนครับมีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลครับที่น่าเลือกเชียร์ในแต่ละค่ำคืนมาฝากพี่ๆทุกท่านหน้าช่องเพื่อเป็นแนวทางนั่นเองครับและสำหรับพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางฟุตบอลตัวเน้นตัวหนักตัวการันตีรวมไปถึงชุดอัลบั้มและใครที่เป็นสายบอลสดบอลสูงครับหน้าช่องครับอาจจะไม่ได้เน้นหนักขนาดนั้นอยากได้มากกว่านี้ตามเข้ามาเจอกันในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยครับรับรองได้ว่าจะมีการจัดวางแนวทางฟุตบอลดีๆตลอด 24 ชั่วโมงให้กับพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนครับขอเพียงเปิดใจเข้ามาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์หรือจะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ครับและสำหรับฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับน่าสนใจหลากหลายคู่เสียเหลือเกินหยิบยกมาให้แล้วกับ3คู่ที่น่าเลือกเชียร์ครับจะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ คู่แรกครับที่นัดหยิบยกมาฝากในค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลนอร์เวย์ครับเป็นทางด้านของเฟดิกสตัดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโหมดสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้โหมดครับถูกมองว่าเหนือกว่าเล็กน้อยครับกับโจทย์ที่เปิดมาถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่หากโหมดชนะได้ได้เฮแบบเต็มๆครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูการไหลครับของกระแสภายในรวมไปถึงภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างโหมดได้เลยครับเฟดิกสตัดเองฟอร์มช่วงหลังถือว่าย่ำแย่จริงครับ5เกมหลังสุดเนี่ยแทบจะเก็บชัยชนะจากใครไม่ได้เลยวันนี้ได้เปรียบครับที่ได้เล่นในทีมของตัวเองแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมที่แข็งแกร่งกว่าอย่างทางด้านของโหมดและฟอร์มที่ร้อนแรงของโหมดแบบนี้ครับต้องบอกว่า5เกมหลังสุดโหมดเก็บชัยชนะไปถึง4เกมและเสมอไป1เกมครับเกมเยือนเองก็ถือว่ามีผลงานที่ดูดีเช่นเดียวกันกระแสวันนี้เอ็นเอียงไปที่ด้านของโหมดเล็กน้อยเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับนัดมองว่าโหมดครับมีโอกาสที่จะบุกมาปิดจ็อบเก็บ3คะแนนจากเฟรดิสตัดได้อย่างแน่นอนครับเลือกเชียร์ทางด้านของโหมดได้เลยครับ คู่ที่2ที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลนอร์เวย์ครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างแซนเดยอฟครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโดกิมนั่นเองครับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับโบโดกิมถูกมองว่าเหนือกว่าแบบชัดเจน1ตุงครับเพื่อเสมอตัว2ตุงถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมกระแสและความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นัดแนะนำให้เลือกเชียร์ทางด้านของโบโดกิมได้เลยครับแซนเดยอฟเองช่วงหลังเนี่ยมีผลงานที่ย่ำแย่จริงครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียง1เกมและภาพรวมในบ้าน5เกมหลังสุดก็แพ้ไปถึง3เกมครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมที่แข็งแกร่งกว่าอย่างทางด้านของโบโดกิมน่าจะรอดยากครับโบโดกิมเองครับช่วงหลังเนี่ยผลงานโดดเด่นและก็ร้อนแรงจริงแนวรุกผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำครับเก็บชัยชนะมาถึง3เกมติดๆแล้วและการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนก็ยังมีผลงานที่ดูดีเสมอเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับประตูแรกมาไว โบโดกิมมีโอกาสไหลถึงประตูที่2ได้อย่างแน่นอนครับเลือกเชียร์ครับทางด้านของโบโดกิมได้เลยครับ คู่สุดท้ายครับที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ฟุตบอลบราซิลซีรีส์เอครับเป็นทางด้านของบาเฮียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกูยาบานั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะบาเฮียในถิ่นครับถูกมองว่าเหนือกว่า1ตุงได้เฮเล็กๆ2ตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูเรื่องกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าถิ่นอย่างทางด้านของบาเฮียได้เลยครับบาเฮียเองช่วงหลังครับมีผลงานที่กระเตื้องและดูดีขึ้นมาเยอะพอสมควรครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปถึง3เกมแพ้2เกมส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างกุยาบ้าเองครับผลงานช่วงหลังถือว่าย่ำแย่จริงครับ5เกมหลังสุดทำได้ดีที่สุดแค่เสมอไป4เกมและแพ้ไป1เกมครับและที่สำคัญนั้นบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับบาเฮียในบ้านมีความน่าสนใจสุดๆครับเพราะเขาคือมังกรเจ้าที่นั่นเองครับบาเฮีย20เกมหลังสุดจากทุกรายการในถิ่นของตัวเองแย่ที่สุดคือเสมอ2เกมและเก็บชัยชนะไปถึง18เกมในเกมในบ้านเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งในบ้านของบาเฮียถือว่าเป็นจุดเด่นในฤดูกาลนี้จริงๆครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้เลือกเชียร์บาเฮียในถิ่นครับรับรองใสๆอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับอย่าลืมร่วมคอมเมนต์ร่วมกดหัวใจใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ยังไงรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยละกันครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ